ทักทายสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะทุกคน มื้อนี้ก็เข้ามาถากหญ้ามัน เทคนิคการถากหญ้าของเราเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อทุกคน มันกำลังได้ปูนที่เก่าเนาะ มีบ่อนงามบ่อนขี้ลายสลับสับปนกันไป เราบ่ได้รองพื้นจักเทื่อเนาะเราสิมาใส่ปุ๋ยบัดนี้ นี่โก้ รัด เจแคนโอ้ย จอน ให้ขึ้นขึ้น ขึ้นมาขึ้นมาครับบ่นี่ ทุกคนเนาะมื้อนี้เขามาสวนมันเสียหญ้า สวนนาเด้อ มาเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นแนวใด กำจัดหญ้าออกแต่คลองก่อนหลังจากที่เราไถแล้ว หลังจากที่เราไถแล้วเราก็จะ ดายหญ้าเขาเอิ้นเขาเอิ้นดายหญ้าเนาะทางไทยเขาเอิ้นดายหญ้า เราก็จะถูถูออกไปเลย ออกไปเลย เราก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ทุกคนเด้ยังแบบว่า งมมืดอยู่ ยังงมมืดอยู่เนาะยังโตเป็นแน่โตบ่เป็น แต่เฮียนหูต่อไปเนาะจังไดก็ดี
จั่งใดก็เป็นสิไปนั่ง เอ้าคือเสียกลับ
เอ้า มันต้องสิเกี่ยงเด้
คืออะไร
อืม มันหายสัตว์ทิมนั่นซะ โอ้ย นี่ฮะทุกคนเลย เราก็จะหลังจากที่เราไถแล้วเราก็จะ เอาหญ้าอยู่ใน เขาเอิ้นหยังวะคู่มันเนาะ อยู่มันนู่นๆนี่แหละคือที่เห็นนี่เขาเอิ้นอยู่คู่มัน เราจะเอาออกเนาะแล้วก็เราจะ
มันต่ำแม่
เราก็จะไถถมขึ้นไปอีกเทื่อนึงเนาะทุกคนเนาะ
มันต่ำ
ฮะ คลิปนี้ก็น่าจะยาวยืดแล้วเนาะเราก็จะได้ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อมีหยังเราก็จะอัปเดตให้ฟังเนาะ
อย่างนี้
ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเขาร่ำรวยจบ ต่อไปเอ้า